เจ้าขา เจ้าขาจะอวดอะไรคะ
การ์ดวันแม่กับวันพ่อ
การ์ดวันแม่กับวันพ่อนี่เจ้าขาวาดเองเหรอลูก
อันนี้หนูกอดพ่อ
อ๋อ หนูกอดพ่อแล้วนี่ล่ะ
อันนี้หนูถ่ายรูปกับแม่
โอ้ ไหนดูซิ อันนี้แม่สายป่านกับน้องเจ้าขา
อยู่ตอนอยู่บ้านห้วยก้าง
ตอนบ้านห้วยก้าง อันนี้หนูทำให้พ่อวันนี้เหรอคะ ไหนดูซิ โชว์หน่อย เอ้ย น่ารักจังเลย หนูรักพ่อใช่ไหมลูก เออ เจ้าขาคนเก่ง นี่หนูรักพ่อที่สุดค่ะ อันนี้คือน้องเจ้าขานะคะ น้องเจ้าขาอยู่อนุบาล 3 นะ ใช่ไหม ร้องเพลงที พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง สวยจังเลย อาบน้ำเสร็จแล้วผมนิ่มสวยสวยเก๋
นี่อันนี้ชื่อหนู
ชื่อหนูชื่ออะไร เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงปิยฉัตร คมคำปา ชื่อเล่นชื่อน้องเจ้าขา
โอ้ เด็กหญิงปิยฉัตรนั่นเอง ชื่อเล่นชื่อน้องเจ้าขานะคะ อันนี้ดาราคนใหม่ของช่อง
ดอกไม้ตกไปแล้ว
ยายแก้วนั่นเอง เนี่ย